สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับนายคุงในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในไอดีของน้องแก้วนะ หรือแก้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอายุเท่าไหร่ วันนี้แก้วก็ส่งไอดีมาให้รีวิวนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ 509 นะ เป็นไอดีสายเติมน้อยนะ เติมน้อยแต่ก็ท็อปเซิร์ฟได้ อันดับที่แก้วอยู่ก็เป็นอันดับที่ 11 ของลานประลองอันดับนะ ไม่ใช่ลานประลอง ส่วนลานประลองก็เอ้าอยู่อันดับ 11 พอดีนะ <laughs> คือ ตรงกันเป๊ะเลยนะ อันดับ 11 แล้วก็ท็อปพลัง 11 นะ ไอเดียของแก้ก็เลเวล 111 นะครับ เหลืออีกครึ่งทางก็เวล 112 นะไปเดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวไอดีแก้วนะ เป็นสายเติมน้อย มาเดี๋ยวเราไปดูที่เฮาส์เลยแล้วกันนะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปครับ ไปที่ห้องฝึกฝนนะ มาดูกันว่าอัพอะไรไปบ้างนะ ส่วนห้องเปอร์เซ็นต์นี่คืออัพเต็ม 100% หมดแล้วนะ เหลือแค่ไอ้ห้องพวกเนี้ยที่มันอัพยากอย่างที่ผมบอกนะ ไปแล้วก็ไปดูที่ห้องวิจัยนะ ห้องวิจัยแก้วมีอะไรบ้าง มีเป็นคอทะลึกเวล 6 แล้วก็เกโลเวล 6 เจนอตเวล 9 เด็กเวล 6 ม้าเวล 9 คอยุงเวล 6 นะ ข้างในก็มีเป็นบาคุซัน คอซอมบี้แมน หน้ากากหวาน แล้วก็จีนัทนะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ปนอีก 2 อัน อย่าไปดู figure ต่อเลย มาครับ figure ก็ปลดถึงหน้า 21 นะ ก็หน้านี้ก็เปิดไป 2 ตัว ก็รอตัวใหม่มานะ เป็นโบลอส UR ส่วนหน้าอื่นก็ ขาดตัวยิบยิบย่อยๆนะ ก็เป็นพวกแบบ SSR บอกเนี่ย คือมันไม่มีหินมาปลุกไง นั่นนี่ก็ขาดทัดขาดหน้ากากหวานขาดผู้บอมนะ นี่ก็น่าจะปลดเกือบหมดแล้วแหละ นะ นี่ก็ <laughs> ยังไม่มีกาโลนะ figure ก็น่าจะประมาณนี้นะ ปลดถึงหน้าสุดท้ายเรียบร้อย มา เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ทีมก่อนแล้วกันนะ ทีมที่แก้วใช้ก็เป็นทีมนี้เลยนะครับ เป็นโกเกสึอัศวินจักรกล ทัตสึมากิ ซัมมี่แมน ซูริว แล้วก็ G4 นะ พลังรวมก็ 61 ล้านนะครับ มาเห็นไปดูนะ ซูริวเป็น 4 ดาวเหลือง 3 ดาวม่วงนะ เป็น passive 1 พลัง 14 ล้านนะ มาดูกันว่าแก้วใส่อะไรบ้าง แผ่นทักษะก็ใส่เป็นแทงทะลุเวล 7 2 อันนะ อันนี้ก็เป็นแผ่นต่อต้าน แล้วก็เป็นกำแพงแข็งแล้วก็คมดาบนะ ส่วนไอเทมเฉพาะก็ 3 ดาวนะครับ ตายเพราะ 3 ดาวนะ อุปกรณ์ที่ใส่ก็เป็นเซตจักรกลนะ เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี ความเร็วติดมาอันนึงนะ การ์ด buff ก็เป็น โบนัสต่อสู้ 3 แถวนะ โอ้โห อิจฉาแก้วนะ ผมยังไม่มีเลย ส่วนการ์ด buff ต่อสู้ก็เป็นอัตราคิด1แถวนะ แม่นยำ แล้วก็ HP โจมตีนะ โอ้ ส่วนนี้ของดีอยู่เหมือนกันนะ เป็นออฟเสริมนะเนี่ย เป็นเพิ่มกระหน่ำนะ โอ้ อันนี้ถือว่าดีเลย อยากได้เหมือนกันนะ เป็นอัตรา damage 1แถวนะ ถ้ารีหา3แถวหรือ2แถวได้นี่คือจะสุดมาก เพราะมันแรงเลยนะ อ่ะตัวที่2เป็นทัตสึมากิ UR นะครับ5ดาวเหลือง5ดาวม่วงนะ passive 1พลัง12ล้าน แผนที่ใส่ก็มีเป็นแทงทะลุเวล5แล้วก็โอลมาดเวล7นะ ส่วนอีกหน้าหนึ่งก็เป็น แทงไอ้กำแพงแข็งแล้วก็แทงทะลุนะ มา ไอเทมเฉพาะก็3ดาวนะครับตาเฉพาะ4ดาวนะ อุปกรณ์ที่ใส่ก็เป็นเซตพลังไฟนะเป็นโจมตีตาขีผลแม่นยำแล้วก็โจมตีโจมเปอร์เซ็นต์โจมตีเปอร์เซ็นต์อีก2ชิ้นนะ การ์ด buff ก็เป็นโบนัสต่อสู้2แถวนะอันนี้ก็เป็นอัตราคี2แถวนะแล้วก็ต้านทานอีก2แถว โอ้ส่วนอันนี้นี่คือ ของดีเหมือนกันนะเพิ่มคี 60% นี่โคตรสุดเลย เป็นอัตรา damage 2แถวนะครับแล้วก็ป้องกันนะอยากได้เหมือนกันฮะเนี่ยของดีเลย อ่ะตัวถัดไปครับเป็น G4UR นะ4ดาวเหลือง4ดาวม่วงเอ้4ดาวเหลือง4ดาวม่วงนะ passive 1พลัง11ล้าน แผ่นที่ใส่ก็มีเป็นแทงทะลุเอ้ยแทงทะลุบ้าอะไรอะไอคมดาบนะแล้วก็หัวใจ อันนี้ก็เป็นหัวใจแล้วก็คมดาบนะ มาไอเทมเฉพาะ2ดาวนะแต่เฉพาะ6ดาวปะเนี่ยโอ้อันนี้อัพสุดเลยนะ อุปกรณ์ที่ใส่ก็เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์4ชิ้นเลยนะไม่ได้ใส่เป็นเซต ส่วนการ์ด buff ก็เป็น โบนัสต่อสู้2แถวนะที่เหลือก็เป็นป้องกันกับเลือด อันนี้ก็เป็นผลต้านทานผลแม่นยำแล้วก็โจมตีนะ ส่วนนี้ก็เป็นอัตรา damage แล้วก็ damage โบนัสแล้วก็โจมตีอีก2แถวนะ มา ตัวถัดไปครับเป็นซอมบี้แมนนะตัว buff speed 5ดาวเหลือง4ดาวม่วงนะ passive 1พลัง7,900,000นะ แผ่นที่ใส่ก็มีเป็น แทงทะลุแล้วก็อะไรอันนี้อะไรเนี่ยแผ่นทรหดนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้านทานไอแผ่นต้านทานนะ2อันเลย มา แล้วก็เป็นอาวุธเฉพาะ2ดาวนะครับตายเฉพาะ2ดาวนะ อุปกรณ์ที่ใส่ก็เป็นเซตพลังไฟนะครับเป็นโจมตีความเร็วนะ เป็นเซตพลังไฟ ส่วนการ์ดก็เป็นโบนัส speed 3แถวหน้านี้ อันนี้ก็เป็นอัตราคี2แถวนะ ส่วนนี้ก็เป็นอัตรา damage 2แถว แล้วก็โจมตี HP นะ มาครับตัวที่5นะ เป็นโกเกสึนะครับ5ดาวเหลือง4ดาวม่วงนะ passive 1พลัง7,800,000แผ่นที่ใส่ก็มีเป็นคมดาบนะครับหน้านี้ ส่วนนี้ก็มีเป็นคมดาบแล้วก็แผ่นตอนหดแล้วอันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ยทารุณนะ มาครับ ไอเทมเฉพาะ2ดาวนะแต่เฉพาะ4ดาว อุปกรณ์ที่ใส่ก็เป็นเซตไซบอร์กนะ เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นเลือดผลต้านทานนะ อัตราต้านทานนั่นเอง อันนี้ก็เป็นโบนัส HP 2แถวนะแล้วก็ HP ส่วนนี้ก็เป็นอัตราขีด1แถวแล้วก็เลือด2แถวนะ อันนี้ก็มีเป็นออฟเสริมเลยนะ เป็นลูกน้องอีกานะที่แบบเลือดจะอึดขึ้นปะ เป็น ออฟก็เป็นอัตรา damage 1แถวลด damage โบนัส1แถวนะแล้วก็ HP ส่วนตัวสุดท้ายครับเป็นอัศวินจักรนะ5ดาวเหลือง3ดาวม่วง passive 1พลัง7,300,000แผ่นก็เจาะหน้าเดียวนะเป็นตามนี้เลย ส่วนอุปกรณ์ก็เป็นไอเทมเฉพาะ2ดาวนะ ตายเพราะ2ดาว อุปกรณ์ที่ใส่ก็เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์4ชิ้นนะ การ์ด buff ก็เป็นโบนัส HP 2แถวแล้วก็โบนัสต่อสู้1แถวแล้วก็ HP 2แถวนะ อันนี้ก็เป็นอัตราคิ1แถวนะใช่ปะ1แถว2แถวเนี่ย2แถวนี้เนาะแล้วก็ผลแม่นยำ2แถว อันนี้ก็เป็นลด damage โบนัสกับอัตรา damage นะ มา ที่เหลือก็มีโกลเด้นบัสอีก1ตัวนะ5ดาวเหลือง5ดาวม่วง เป็น passive 1พลัง8ล้าน แผ่นที่ใส่ก็มีเป็นตามนี้นะ ไอเทมเฉพาะ3ดาวครับตายเพราะ3ดาวนะ อุปกรณ์ที่ใส่ก็เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์4ชิ้นนะ อันนี้ก็เป็นการ buff โบนัสต่อสู้1แถว อันนี้อัตราคิ1แถวนะ แล้วก็เพิ่ม damage โบนัสกับอัตรา damage นะ ตามนี้เลย ก็นี่นะครับเป็น ID สายเติมน้อยเนาะ มา เราไป ดูกันที่ผ่านด่านนะ ผ่านด่านระดับ37นะ ตัวละครสุดแกร่งก็เป็นซุยริว UR อันดับ21คิวก็อันดับ1ครับเป็น Netflix นะ ไปดูกันต่อที่ rune แล้วกันนะ มีเป็น rune อมตะเวล3คมแฝกเวล3สนามแรงบิดเวล3หัวใจนั้นเวล3วายุฟื้นชีพอันนี้ยังไม่ปลดนะขา2แผ่น แล้วก็มีเป็นคมดาบทะลวงเวล1นะ มาไปดูกันที่กลยุทธ์แล้วกันนะ กลยุทธ์อันนี้ก็น่าจะใส่เป็นดันพลังไว้นะ ส่วนปีศาจก็ใส่เป็นไล่โจมตีกับสาหัสนะครับ ใส่อาวุธก็ใส่เป็นรองเท้า speed นะ อันล่างก็เป็นดันพลังแผ่นสีทองนะ ส่วนต่อสู้ก็ใส่เป็นลบพิฆาตนะอันบน อันล่างก็น่าจะใส่เป็นทางด้านของดันพลังเหมือนเดิมนะ ของสายเทคนิคก็ใส่เป็นระเบิดนะ แล้วก็อันนี้ก็ ดันพลัง สำหรับสายพลังก็ใส่เป็นดันพลังหมดเลยนะ ตามนี้เลย ไป เราไปดูกันที่กระเป๋าแล้วกันนะว่าแก้วมีอะไรบ้าง ไปดูกันที่ตัวดำแล้วกันนะ มีตัวดำเลยทั้งหมด22ใบนะครับ ตัวแดง24ใบนะ ตัวอาวุธ2ใบ มีอะไรอีกบ้าง มีเป็น หินปลุกตื่น เอ้ย หินปลุกตื่นอะไร หินพัฒนาปีศาจ1อันนะ แล้วก็หิน G4 แล้วก็หินซูริว UR นะ เหลืออย่างละ1อันนี้ก็มีเป็นกราฟดาวเหลือ2ใบ แล้วก็ไอ้ดาวม่วง1ใบนะ แล้วก็มีอะไรอีกบ้าง มีเป็นไอเทมก็มีไอเทมพิกอตด้วยนะ ถุงขนมนะ น่ารักกรุบกริบเลย อันนี้ก็มีเป็นทางด้านของหินอัศวิน แล้วก็หินโกเกสึแล้วก็ซอมบี้แมนนะ เหลืออย่างละนิดอย่างละหน่อย ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรละ โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ มา เราไปพาไปดูอันดับนะว่าแก้วอยู่อันดับอะไรบ้าง ไปดูกันที่อารีนาสุดยอดแล้วกัน ไต่เขาฮีโร่อยู่อันดับที่18นะครับ ส่วนไต่เขาปีศาจอยู่อันดับที่7เลยนะ ตึงเลย มา อันดับลานประลองบ้าง ลานประลองแก้วอยู่อันดับที่ 11 นะครับ ถือว่าสายเติมน้อยนี่คือถือว่าอยู่ top ๆได้เหมือนกันนะ ถือว่าไม่ธรรมดาเลย ส่วนสำหรับข้ามเซิร์ฟแก้วก็อยู่โซนเดียวกับผมนะ เป็นโซนที่1นะครับนี่ โดนผมแกล้งไป stream นี่คือ โดนผมตียับเลยนะ ดูที่ประวัติการตีนะ อ้าว นี่ไง โดนผมเล่นเลยนะ <laughs> ไปแกล้งแก้วไง อ่ะ ไปดูวันที่ฮีโร่อีพิศาจนะว่าอยู่ด่านไหน อยู่ด่านที่ 12 นะครับ เป็นด่าน เอ้ย เป็นลำดับที่ 12 นะ ด่านที่2 ก็คือ ไอ้โกเรบะที่ผมผ่านไปนี่คือโคตรยากเลยนะ และแถมเมทัลแบทนี่คือสุดๆเลย มีทั้งสะท้อน มีทั้งไล่โจมตีนะ อันดับอยู่อันดับที่ 6 นะ ถือว่า ไม่ธรรมดา อุ้ย แต่โตโกกาวานี่คือผ่านหมดแล้วนะ โอ้โห สุดจัดเลยคนนี้ มาเดี๋ยวเราพาไปดูยอดเติมของแก้วนะ ว่ายอดเติมของแก้วทั้งหมดเท่าไหร่ มา ยอดเติมอยู่ที่ 49 แบงค์นะ เดี๋ยวผมจะกดเครื่องคิดเลขให้ดูแล้วกันนะว่ากี่บาท 49 เอาไปคูณ 5 นะครับ ยอดเติมของแก้วทั้งหมด 245 บาทนะ ถือว่าเติมไม่เยอะเลย แต่ว่ายืน top ๆได้นี่คือไม่ธรรมดานะ สำหรับผมอะ คือ สุด สุดละ เติม 200 กว่าบาทนี่คือถือว่ายืน top ๆได้นี่คือไม่ธรรมดานะ อ่ะ ตัวดำแก้วก็ยังซื้อไม่หมดนะ เหลือ 14 ใบ อ่ะ ส่วนนู่นนี่นั่นก็ไม่ค่อยได้ซื้อเลยนะ เพราะว่าเป็นสายเติมน้อยนะครับ อ่ะ ไหนๆก็เข้ามาแล้วเฮียกดรับพลังงานให้แล้วกันนะ อ่ะ มาดูที่ไหนกันต่อดี อ่ะ เดี๋ยวพาไปหวดคนในข้ามเซิร์ฟสักรอบเหมือนกันนะ มา ใครจะเป็นเหยื่อของเรานะ เหยื่อสักคนนึงเอาใครดีนะ คนนี้ไหม 57 ล้าน อุ้ยมีเมทาไนท์ด้วย แต่เรามี G4UR ไง มา เอาคนนี้ก็ได้กันนะครับ จากเซิร์ฟเวอร์ 502 นะ มาดูกันว่าแก้จะไหวหรือเปล่านะ ฝั่งนู้นมีซุปเปอร์ดาร์คชายด้วย มา เดี๋ยวกดคูณ speed คูณ 3 นะ มากด auto แล้วก็ปิด แอนิเมชันนะ มาครับ ฝั่งใครที่จะได้เปิดก่อนนะ มาดูกัน มาครับ ฝั่งแก้วซอมบี้แมนปาดไป ปาบ 2.9 ล้าน แล้วเซมกิไล่โจมตีไป ปุ๊บ 21 ล้านนะ มาแล้วก็ตามได้ฟูบุกิ นี่ เจ็บปะล่ะ มาครับ อันนี้ก็เป็นไล่ กลยุทธ์ฝั่งปีศาจนะ มาดูกันนะว่าแก้วจะสู้ได้หรือเปล่า เพราะว่าไอดีแก้วไม่มีซุปเปอร์ดักชายนะ ไม่มีพี่ดำเนี่ยคือเหนื่อยเหมือนกันแหละ ฝั่งนู้นก็ไล่โจมตีฝั่งฮีโร่คืนมานะ โอ้ยโดนเมทาไนท์ขึ้นยิงมา ไป stun ซุยเร็วเราด้วย อุ้ย G4 เองต้องล้างให้แล้วนะ มา โอ้แต่ว่าโดนข้าม turn เฉยเลยนะ G4 ฉีดไปก่อน โดนทัตสึมากิไล่โจมตีไป ปาไป18 ล้านนะ นี่ถ้าเกิดมี Super Dark Cat part 2นี่คือน่าจะแรงกว่านี้เยอะเลยอะ มาฝั่งนู้นแฝงประกายแสงปาดกลับมานะ แล้วก็ทัตสึมากิไล่โจมตีคืนมา ใจเย็นก่อนนะพี่ ซุยริวเราไม่ได้เตะนะเป็นซุยริว part 1แต่อาวุธ3ดาว มาครับ ทัตสึมากิ ulti มา อุ้ยติดโล่ไปแล้ว2ตัวนะ โอ้ยใจเย็นก่อนพี่ ติดโล่ไปแล้ว3ตัวนะ มา G4 เขายิงคืนมาบ้าง โดนทัตสึมากิไล่โจมตีอะ โอ้กุลิบาตายไปแล้ว1ตัวนะ ไหวปะเนี่ย มา ทัตสึมากิเราได้เอาคืนบ้างนะ ไปครับขึ้น7บทขยี้ซ้ำไปนะ12 ล้านจะมีใครตายบ้างเปล่า เมทาไนท์ติดโล่ไป1ตัวนะ มาครับฝั่งนู้นเมทาไนท์ยิงมาบ้างนะ วุฒ3ดาวด้วย โอ้ยโดน stun G4 ติดโล่เลย โอ้แล้วซุปเปอร์ลอยโมเมนตัมมา แก้ไหวปะเนี่ย เข้าสู่ turn ที่2นะ ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาก็เรียบร้อยมันแพ้ทางทัตสึมากิไง ลุกขึ้นมาก็ไม่ได้ปาดนะ โดนเมทาไนท์ยิงมาอีกรอบนึง โดน stun ไปไง มา สนามแรงบิดมาโดนเมทาไนท์ยิงมาอีกรอบนึง ใจเย็นก่อนนะพี่ โอ้โห G4 ตายไปเลยนะ มาครับแฟนประกายแสงปาดมานะ มา สุริเราต้องได้เตะสักรอบนึงนะ ไม่ได้เตะดิมันต่อยเนาะ ผมไปชอบติดคำว่าเตะนะ แล้วก็ทัศมเกียนตีรอบนึง มาทีเนี่ยสุริจะได้ต่อยนะ มา ไม่ไหวแล้ว สวยเร็วบอก หมามาหัดมังกรเหินนภานะ ยัดหน้าไว้อาวุธ3ดาวสุดหล่อเท่ยัดแถวหน้าหนึ่งที ยัดแถวหลังหนึ่งที อุ้ย ไม่ทันได้ตายไปหนึ่งตัวนะ G4 ฉีดมา ทัศมกิไหวปะเนี่ย โอ้ทัศมกิตายไปเลยนะ แย่แล้วไง ทีนี้คือเสียเปรียบนะ โดนซุปเปอร์ลอยโมเมนตัมแล้ว ตอนนี้เราเสียเปรียบนะเหลือเป็น2-4ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาก็ไม่ได้ปาดเหมือนเดิมเพราะว่า โดนสนามฟอสนะ อันนี้ก็ไล่กลยุทธ์ฝั่งฮีโร่ มาดูกันนะว่าโซริวของแก้วนั้นจะสวนคืนได้หรือเปล่า สับปกาแสงปาดมา โดนไล่โจมตีอะ มาแล้วก็ทัตสึกิโอ้โหสนามแรงบิดมาอีกแล้ว โดนทั้งเผาไหม้โดนทั้งอะไรก็ไม่รู้กันนะ โดนเต็มไปหมดแล้วเนี่ย มา แกจะได้สวนบ้างนะ หมา ตุยริ้วหมัดมังกรเหินนภายัดพี่ดำไป ตายไปแล้วหนึ่งยัดหนึ่งที ยัดไปหนึ่งที อุ้ย แฟดไม่ตายนะโอ้แต่เกือบตายเหมือนกัน อาจชนะได้เนี่ย ไม่มีซุปเปอร์ดักชายนะถ้ามีซุปเปอร์ดักชายนี่คือไหวชิวอะบอกเลย มาแล้วก็ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาตายเรียบร้อย แก้ไหวปะเนี่ย โอ้ทนไว้ก่อนนะซุยริว ตัวคนแฟนประกายแสงปาดมาอีกรอบนึง โอ้ติดโลนะ ใจเย็นก่อนนะพี่โอ้ยขึ้นไปหมดประหยัดพลังงานเลยอะ มาแล้วก็ฟุยใครมีรอบนึงนะ จะไหวไหมเนี่ยแก้ว มาก็สนามแรงบิดคืนไหม อุ้ย หมาเหลือ1-1แล้วจังหวะนี้ขอสวนคืน เตะไป ต่อยดิ อุ้ยต่อยไม่ตายเว้ย ติดหลบหลีกนะ มา เราได้เปิดก่อนนะขอตายเลยได้เปล่า ย้ำไปหนึ่งที ย้ำไปหนึ่งที อุ้ย เกือบตายแล้วนั่นน่ะ เกือบไปเกือบไป อุ้ย โอ้เรียบร้อยนะแพ้เลย ไม่น่านะ ทีมนี่คือมันขาดซุปเปอร์ดาร์คชายไปไง ถ้ามีซุปเปอร์ดาร์คชายเนี่ยคือ มันจะสบายกว่านี้เยอะเลย ค่ะซุปเปอร์ดาร์คชายไปได้ไงนะไม่รู้นะ อ่ะสำหรับคลิปรีวิว ID สายเติมน้อยเซิร์ฟเวอร์509ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย